भूमिमङ्गलम् उदकमङ्गलम् अग्निमङ्गलम् वायुमङ्गलम् गगनमङ्गलम्।
ท่านกำลังฟังคลื่นสีขาวคลื่นเพื่อพระพุทธศาสนา ที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้คือ รายการ พระคุณานันทเถระ พุทธวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม รายการคุณานันทเถระนั้นเป็นรายการเพื่อ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้น ในอดีตซึ่ง มีทุกยุคทุกสมัย นะและก็พระคุณานันทเถระพุทธวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรมนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศศรีลังกาเมื่อประมาณ ปีพุทธศักราชที่ 2400 คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณนั้น แล้วก็เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นและเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2416 ปี นะระหว่างฝ่ายพุทธกับฝ่ายคริสต์ซึ่งถือว่าเป็นคดีเดตที่สำคัญหรือว่าเป็นสงครามทาง วาทะที่สำคัญ จนเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นใน กิจกรรมพระพุทธศาสนาและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญยิ่ง ในการประกาศเอกราชของประเทศศรีลังกาในกาลต่อมา ซึ่งเรื่องราวต่างๆนั้นได้มีการถ่ายทอดมาเป็นระยะระยะ จนมาถึงการขึ้นเวที ระหว่างฝ่ายคริสตจักร และก็ฝ่ายพุทธจักร ซึ่งการขึ้นเวทีไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วก็เป็นเรื่องของการขึ้นเวทีของท่านเดวิดเดอซินวาซึ่งเป็นฝ่ายคริสตจักร ท่านเดวิดเดอซินวานั้นท่านได้กล่าว นะความไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวหรือความไม่ชอบมาพากลในคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือในคำสอนของพระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา ก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านได้ชี้ให้เห็นว่าหลักคำสอนซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั้น หาความจริงแท้ เป็นการขัดแย้งกันในตัวโดยท่านชี้ให้เห็นว่าหลักอนัตตาซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั้น เป็นหลักที่ทำให้เกิด ความ ไม่ชอบมาพากลและเป็นต้นเหตุของการที่ ผู้ที่ได้ศึกษาคำสอนนี้ คิดทำชั่วโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปเนื่องจากว่าการไปเกิดมาเกิดของสัตว์นั้นไม่มี โดยคิดว่าคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นชี้ไปเลยว่าการไปเกิดมาเกิดและของสัตว์ไม่มีผู้ที่ทำกรรมไว้ตายแล้วก็สูญไป ส่วนผู้ที่ต้องรับกรรมนั้นกลายเป็นผู้เป็นคนใหม่ ซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวต้องมารับกรรม นั้น ซึ่งไม่ใช่ความยุติธรรม ซึ่งและท่านก็ชี้ให้เห็นว่าความยุติธรรมนั้นมีแต่พระเจ้าผู้เที่ยงแท้พระผู้สร้างเท่านั้นซึ่งยินดีที่จะรับบาปธรรมทั้งหมดที่มนุษย์ได้ก่อขึ้น นี่คือคำเริ่มเปิดประเด็นเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมเวลา 8 นาฬิกา นะแล้วตอนนี้ รอบที่2นะคือเป็นการอภิปรายรอบที่1ของฝ่ายพุทธซึ่งดำเนินการเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2416 เหมือนกัน ในเวลาต่อมาคืออีก1ชั่วโมงต่อมา พวกเราก็ลองหลับตานึกกันแล้วกันว่าขณะนี้วีระพุทธบุตรแห่งกองทัพธรรมกำลังเดินขึ้นเวที นะด้วยมาดของสมณะผู้มีความอาถรรพ์แกล้วกล้า นะท่านก็ได้หันไปมองรอบๆนะเวทีซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากมายทั้งนักสังเกตการณ์นักหนังสือพิมพ์ผู้สื่อข่าว และ ศิษยาพวกศิษยานุศิษย์ของฝ่าย คริสต์และฝ่ายพุทธซึ่งอยู่ในอาการอันเงียบกริบ ท่านเริ่มอภิปราย ในสาระ ดังต่อไปนี้ ท่านกล่าวเริ่มโจมตี ไปที่ศิษยาภิบาลเดวิด ก่อนที่จะไปกล่าวโจมตีถึงคำสอนของ พระคริสตธรรม ท่านว่าศิษยาภิบาลนั้นไม่รู้ภาษาบาลีจริง ท่านว่าอย่างไร ท่านศิษยาภิบาลเดวิดเดอซินวาได้ใช้เวลายาวนานถึงปานนี้โจมตีหลักธรรมในพระพุทธศาสนา แต่ฟังดูรู้สึกว่ายังสับสนวุ่นวายนัก อาตมาได้คิดว่าท่านสาธุชนที่ฟังอยู่ณสถานที่นี้ จะเข้าใจเทศนาของท่านอย่างชัดเจน ทั้งหลักธรรมในพระพุทธศาสนา และหลักฐานภาษาบาลีที่ท่านยกขึ้นมาอ้าง ท่านก็ไม่สามารถอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจได้ อย่างไรก็ตามสาระแห่งเทศนาของท่านอันเป็นข้อใหญ่ใจความที่ท่านมุ่งหมายจะแสดง ในที่นี้เท่าที่พวกเราพอจับความได้ก็คือ ตามความเข้าใจของท่านพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนอยู่ว่า เมื่อบุคคลดับขันธ์หรือตายลง เบญจขันธ์ของเขาทั้งหมดย่อมดับสูญไปอย่างสิ้นเชิงณที่นั้นนั่นเอง สัตว์ที่ไปบังเกิดในปรโลก จึงเป็นบุคคลอื่นหาใช่บุคคลคนเดิม ไม่ ท่าน ทั้งหลายคงเข้าใจความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ดี ซึ่ง เป็นประเด็นที่อาตมาเห็นสมควรจะโต้ตอบในทันทีเช่นกัน ความเป็นจริงที่ว่า ตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เมื่อบุคคลหรือสัตว์ตายลงไม่มีสิ่งใดจากเบญจขันธ์นี้เดินทางไปสู่ปรโลก หรือไปเกิดในภพภูมิใหม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่มีสิ่งใดจากเบญจขันธ์นี้เดินทางไปสู่ปรโลก แต่บุคคลที่อุบัติขึ้นในปรโลกหรือในภพภูมิใหม่เพราะกรรมเก่าของตนนั้น จะเป็นบุคคลอื่นก็หาไม่ อาตมาใคร่ขอพิสูจน์ความจริงในข้อนี้ให้เห็นเป็นประจักษ์ เรื่องเบญจขันธ์ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้นเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งมาก และมีปรากฏอยู่ในพระบาลีมาแต่ตั้งดั้งเดิม โดยที่ท่านศิษยาภิบาลไม่รู้ภาษาบาลีเพียงพอ เมื่อท่านพยายามอธิบายคำสอนนั้นในพระพุทธศาสนา ความพยายามของท่านจึงไม่เป็นผลสำเร็จ อาตมาใคร่จะพิสูจน์ให้ท่านผู้ฟังเข้าใจถึงระดับความรู้ในภาษาบาลีของท่านสักหน่อย ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการที่จะหักล้างในการโต้วาทีหรือสนใจที่จะทำฝึกศึกษาหลักการพูดในที่ ประชุมหรือว่าในที่ชุมนุมชนนั้น ดูวิธีการเริ่มต้นในการที่จะหักล้างในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ขึ้นทีหลัง โอกาสที่เป็นผู้ที่ขึ้นทีหลังนั้นจะได้เปรียบ อย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันคนที่ขึ้นก่อนนั้นถ้ามีข้อมูลแน่นแล้วคนขึ้นที่หลังก็ไม่สามารถที่จะหาข้อหักล้างมาได้ เรามาดูกันว่า ในกรณีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือโต้ คำกล่าวต่างๆซึ่ง เพื่อให้คำสอนของศาสนาของตัวเองชัดเจนขึ้นนั้น ท่านก็ไป discredit หรือไปทำลายความน่าเชื่อถือของคู่กรณีของท่าน ด้วยการบอกว่าคู่กรณีนั้นหามีความรู้ทางด้านภาษาหรือหามีความรู้ในสิ่งที่กล่าวอ้างอย่างจริงจังไม่ ท่านเริ่มต้นว่าอย่างนี้ว่านี่คือหนังสือที่มีชื่อว่า คารันทะเสระขะ แล้วท่านก็ชูหนังสือ ให้ผู้ฟังดูหลับตานึกนะว่าขณะนี้ท่านก็ชูหนังสือเล่มที่ ท่านศิษยาภิบาล นะจัดพิมพ์นะท่านบอกว่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ท่านศิษยาภิบาลเป็นบรรณาธิการจัดพิมพ์เอง ในหนังสือนี้มีคาถา ภาษาบาลีอยู่4 บาทที่อาตมาจะพูดถึงโดยความเป็นจริงแล้ว คาถาภาษาบาลีที่ว่านี้เป็นหลักธรรมในคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ หรือ New Testament ของพระคริสต์ แต่ได้มีการแปลคริสตธรรมเป็นภาษาบาลีแล้วนำมาบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้ คาถา4 บาทนั้นได้ในบรรทัดแรกเลยทีเดียวมีข้อผิดพลาดอยู่ไม่ใช่น้อย ประการแรกคือตวะนาโมปวิโถโหตุ คำว่าปวิโถจะเอามาใช้ในที่นี้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ปวิตโต นอกจากนั้นคำว่าตวะนาโมประกอบกรันเป็นปุงลิง นะก็ฟังในฐานะที่เขากำลังจะ discredit กันนะ ปุงลิงซึ่งแปลว่าเพศชายหรือ masculine gender ถือว่าเป็นการผิดไวยากรณ์ ความผิดพลาดถึงขนาดนี้ในการสร้างประโยคภาษาบาลีที่ทำให้เราได้เห็นถึงระดับความรู้ในภาษานั้นของท่าน ศิษยาภิบาลที่อาตมายกเอาไว้เอาไวยากรณ์บาลีมาอ้างนี้ บางทีท่านสาธุชนที่ไม่คุ้นเคยอาจไม่เข้าใจชัดเจนนัก แต่ในสถานที่นี้มีพระมหาเถระผู้เชี่ยวชาญทางภาษาบาลีอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านสามารถวินิจฉัยคำพูดของอาตมาได้ ท่านศิษยาภิบาลไม่สามารถแม้แต่จะใช้ภาษา บาลีที่ธรรมดาธรรมดานี้ได้อย่างถูกต้อง กลับยกเอาข้อความบาลีเกี่ยวกับเบญจขันธ์อันลึกซึ้งมาแสดง นับเป็นเรื่องที่น่าขบขันสำหรับท่านผู้รู้โดยแท้ ท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องหลักของเบญจขันธ์เกี่ยวกับการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือหลังจากดิสเครดิตจนทำให้ อีกฝ่ายไม่น่าจะกล้ายกบาลีขึ้นมาในรอบต่อไปเรียกว่าดิสเครดิตกันเบรกกันไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้ท่านก็มาว่าเรื่องเบญจขันธ์และการเกิดใหม่คือเริ่มตอบปัญหาที่ได้มีการ จาบจ้วงหรือว่ามีการกล่าวโทษหลักอนัตตาหรือหลักเบญจขันธ์ของพระพุทธศาสนา อาตมาอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ทั้งห้าสักเล็กน้อย จะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านผู้ฟัง นะทั้งหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้านะเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเบญจขันธ์ นะซึ่งเป็นเรื่องที่ใช้สำหรับโต้ตอบกับผู้ไม่รู้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมมากในการที่เราจะเข้าใจเพราะเป็นหลักของการที่จะต้องล้วงลึกมาก เพื่อให้เกิด การทำลายความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายหนึ่ง นะให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังให้ดีนะ เบญจขันธ์ได้แก่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์เรียกสั้นๆว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันนี้ชาวพุทธเราคุ้นหูกันอยู่แล้ว รูปขันธ์หมายถึงสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตา ได้ยินด้วยหูหรือสัมผัสด้วยกายเป็นต้น เวทนาขันธ์หมายถึงความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยเฉยสัญญาขันธ์หมายถึงการที่เราสามารถกำหนดจดจำหรือหมายรู้สิ่งต่างๆได้ สังขารขันธ์หมายถึงการปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดไปในทางดีหรือชั่ว และวิญญาณขันธ์หมายถึงการรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ทุกท่านย่อมทราบดีว่าเมื่อบุคคลสิ้นบุญหรือตายลงรูปขันธ์อันเป็นส่วนร่างกายก็ดับลงณที่นั้นนั่นเอง ซึ่งมีแต่จะต้องนำไปป่าช้าเพื่อฝังหรือเผาเสียเท่านั้น เวทนาขันธ์หรือความรู้สึกสุขทุกข์ก็เช่นเดียวกันเมื่อความตายมาถึงย่อมดับลงณที่ตรงนั้น จะเดินทางไปสู่โลกหน้าก็หาได้ไม่ ถึงขันธ์อื่นๆก็เหมือนกัน เมื่อบุคคลสิ้นบุญลง ล้วนย่อมดับไป ชัดนะ ไม่มีทางที่จะเดินทางไปสู่ปรโลกได้ แต่ก็อีกนั่นแหละเมื่อเบญจขันธ์นี้ดับลงในมรณกาล และมีชีวิตใหม่อุบัติเกิดขึ้นในปรโลกโดยอาศัยกรรมเก่าของเบญจขันธ์ ที่ดับลงไปนั้นเป็นปัจจัย เราจะถือว่าบุคคลที่ไปเกิดในภพภูมิใหม่เป็นบุคคลอื่นเสียโดยสิ้นเชิงทีเดียวก็ไม่ได้เช่นกัน ถ้าหากว่าอัตตาหรือตัวตนถาวรของมนุษย์ล่องลอยจากร่างนี้ไปยังปรโลกแล้ว ถึงแม้จะอยู่ในสวรรค์ก็ยังต้องถือว่าเป็นมนุษย์ ขึ้นชื่อว่าอัตตาของมนุษย์ก็ย่อมตรงเป็นมนุษย์อยู่นั่นเอง เพราะตามที่ชาวคริสต์เชื่อถือกันนั้น อัตตาเป็นธรรมชาติที่ถาวรคงทนไม่เปลี่ยนแปลง มีกองเชียร์นะกองเชียร์ สวดอ้อนวอน อัตตาเป็นธรรมชาติที่ถาวรคงทนอันนี้เป็นคำสอนในพระคริสต์ นะว่าอัตตาต่างๆของมนุษย์นั้นเป็นธรรมชาติที่คงทนถาวรไม่เปลี่ยนแปลงไม่ตาย เมื่อออกจากร่างของมนุษย์ไปอยู่ในสวรรค์ จึงยังคงมีสภาพเป็นมนุษย์อยู่เช่นเดิม อุปมาเหมือนท่านศิษยาภิบาลผู้นี้ออกเดินทางจากที่นี่ไปสู่เมือง เวลวัตตะท่านจะกลายเป็นคนอื่นไปในที่นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ท่านยังคงเป็นบุคคลคนเดิมอยู่นั่นเองและชื่อของท่านที่ใช้ในที่นี้ย่อมเป็นชื่อ ที่ยังต้องใช้อยู่ในเมือง เวลวัตตะนั่นแหละด้วยโดยในเดียวกันเมื่ออัตตาออกจากร่างเดิมเดินทางไปสู่ปรโลกอัตตานั้นก็ยังต้องคงเป็นมนุษย์อยู่นั่นเองไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปได้ มีเหตุผลและการอุปมาที่สามารถนำมาใช้อธิบายความจริงที่ว่า ไม่มีสิ่งใดในเบญจขันธ์นี้เดินทางไปสู่ปรโลกได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุคคลที่เกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เป็นบุคคลอื่นซึ่งแยกกันเด็ดขาดจากบุคคลเดียวกันในอดีตชาติ ยกตัวอย่างเช่น พระคัมภีร์ไบเบิลในมือของอาตมาภาพเล่มนี้ นะเราก็ยกคัมภีร์ไบเบิลให้ดูนะ ตอนนี้ก็นึกภาพว่าท่านยกคัมภีร์ไบเบิล นะโชว์ไปรอบๆเวที เป็นคัมภีร์ที่เขียนขึ้นโดยบุคคลหลายคนเช่น โมเสสเป็นต้น แต่สำหรับฉบับที่โมเสสเขียนนั้น หาใช่เล่มนี้ที่อยู่ในมือของอาตมาเลยทีเดียวไม่ ที่ว่ากันว่าเป็นเล่มที่บุคคลเหล่านั้นเขียนตามตัวอักษรแล้วย่อมหมายถึง อีกฉบับหนึ่งซึ่งเป็นเล่มเดิมเล่ม เริ่มแรก คือเป็นเล่มหรือกระดาษแผ่นที่โมเสส หรือใครก็ตามเขียนลงไปด้วยมือของตนเองจริงๆ ต่อมาภายหลังจึงมีการคัดลอกจากเล่มนั้นไปสู่เล่มอื่นและเล่มอื่นต่อๆกันไป โดยในนี้เล่มที่เขียนสืบต่อกันมาหาได้มีตัวอักษรหรือแผ่นกระดาษที่อยู่ในเล่มเดิมติดมาด้วยไม่แม้เป็นเช่นนั้น ความคิดหรือข้อความที่มาจากเล่มเดิมก็มีอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้ทั้งสิ้น นี่คือชี้ให้เห็นว่าการที่บอกว่าไม่มีใครไปเกิดหรือไม่มีใครมาเกิดนั้นอันนั้นก็สมเหตุสมผลละแต่ไม่มีใครไปเกิดมาเกิดนั้น ไอ้ที่ความ บุบสลายหรือแตกสลายไปของบุคคลเดิมนั้น นะย่อมถ่ายทอดเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้บุคคลใหม่นั้นเกิดขึ้นด้วยอำนาจของบุคคลเดิมเหมือนกับหนังสือเหมือนกับตำราโบราณ โดยยกเอามาเลยว่าคัมภีร์โบราณนั้นคือคัมภีร์ พระคริสต์นั้น เล่มที่ถืออยู่ในมือนั้นเพิ่งพิมพ์มาไม่นานแต่ว่า เขียนโดยโมเสสแต่หาใช่หนังสือที่โมเสสเขียนไม่ นะเพราะว่าถ้าเกิดเขียนโดยโมเสสก็คือเล่มนี้ก็ต้องเป็นเล่มเดิมซึ่งคงไม่สามารถอยู่ได้เป็นพันปี โดยทำนองเดียวกันเมื่อบุคคลถึงแก่กรรมลงแม้จะไม่มีอัตตาจากร่างกายนี้เดินทางไปสู่ปรโลกและนามรูปที่เป็นส่วนประกอบแห่งชีวิตและรูปกายของบุคคลนั้นดับสิ้นลงไป โดยไม่มีสิ่งใดจากร่างนี้ไปเกิดใหม่ ชีวิตอุบัติขึ้นใหม่ก็หาใช่บุคคลอื่นไม่มันเป็นการผิดพลาดจากความเป็นจริงอย่างมากที่จะกล่าวว่า ผู้ที่ได้รับผลกรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลนั้น เป็นบุคคลอื่นจากผู้ที่ทำกรรมในชาติก่อนๆพอๆกับที่จะกล่าวว่า บุคคลที่ทำกรรมและผู้เสวยผลกรรมเป็นคนคนเดียวกัน ข้อนี้ยังมีเรื่อง ที่จะต้องพูดกันต่อไปอีกมาก ขอท่านสาธุชนได้ตั้งใจฟัง ในคัมภีร์กถาวัตถุปกรณ์แห่งพระอภิธรรมปิฎกมีข้อความอธิบายความจริงในข้อนี้ว่า เบญจขันธ์ของมนุษย์จะเดินทางไปจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกโลกอื่นหรือโลกหน้าก็หาไม่ หรือจะเดินทางจากปรโลกมาสู่โลกนี้ก็หาไม่ คำว่าเบญจขันธ์นะคำว่าเบญจขันธ์คือกายที่เราเนี่ยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณชุดนี้เนี่ย ไม่มีโอกาสเดินทางไปสู่โลกอื่นได้ ถ้ามนุษย์หรืออัตตาของมนุษย์ออกจากสรีระนี้ไปสู่เทวโลกแล้วไซ บุคคลที่อยู่ในเทวโลกก็ต้องย่อมเป็นมนุษย์ด้วย คือคงสภาพเดิมของความเป็นมนุษย์เอาไว้นั่นเอง แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ถ้าบุคคลที่อยู่ในเทวโลกเป็นเทวดาการพูดว่ามนุษย์เดินทางไปสู่เทวโลกก็เป็นเรื่องเหลวไหล เพราะอัตตาของมนุษย์ย่อมต้องเป็นมนุษย์ดังกล่าวแล้ว ถ้าอัตตาของมนุษย์ออกจากร่างนี้ไปสู่เทวโลกอัตตานั้นก็หากลับเป็นเทวดาไปได้ไม่ เพราะลักษณะพิเศษของอย่างหนึ่งของอัตตาคือความเที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นยิ่งไปกว่านั้น ถ้าอัตตาของมนุษย์เป็นสภาพถาวรและสามารถเดินทางไปสู่ปรโลกได้การฆาตกรรมมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ปาณาติบาตก็เป็นไปไม่ได้เพราะอัตตาอันถาวรที่มีอยู่ในมนุษย์หรือสัตว์เป็นธรรมชาติอันไม่อาจทำลายได้นั่นเองซึ่งท่านก็ยกว่ามีกล่าวไว้ในคัมภีร์ไบเบิล นะซึ่ง ก็ขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อน นะเพื่อ ได้พักเสียงนิดหนึ่งด้วยนะ